ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ทรงกราบสวัสดีในโอบอมโปโอดีใจหลายๆเลยครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องบ้านกรวดทั้งห้าตำบลอยู่กับพี่กับน้องอยู่กับพื้นที่ มีอะไรบอกมีอะไรเรียกใช้ ที่ตำบลจันทเพชรทำยังไงเราจะเป็นเปิดเป็นด่านถาวรได้ เพราะบ้านเรา แม้แต่เรื่อง ที่เป็นเรื่องยักษ์โนนดินแดงที่หนองเสม็ด ช่องตะโกที่มันยากเพราะช่องตะโกมันส่งเรื่องแล้วก็ทุ้งที่สภาพูดที่สภาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ครั้ง ก็ติด หลังจากที่ทำการศึกษาผลกระทบรอบสุดท้ายรอบที่ห้าเสร็จแล้ว พี่น้องดู เขาเรียกว่าทำประกาศประจานครับ พอพิจารณาครับ เห็น เวลาที่จะเห็นพี่น้องบอกผมผมไปพูดที่สภานี่หนองทำนบพระเนี่ยปีหน้ามาแล้วเด้อเนี่ย วันนี้สายที่ไปประโคนชัย พี่น้องไม่ต้องห่วงครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับสี่เลนต่อตรงแถวบ้านโคกยางหนึ่งครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมกระทุ้งพูดที่สภาแล้วเนี่ย จากสินตา ดังนั้นโดยระเบียบถ้าเป็นโครงการใหญ่จะทำได้จะต้องมีการศึกษาที่แล้วผมไม่ได้อยู่เขตบ้านกรวดแต่มีอะไรที่บ้านกรวดผมมาตลอดครับ มาสองใบเลยครับ แยกออกจากกัน เราสามได้ทุกเรื่องมีผลงาน หรือถ้าเราเทียบง่ายๆก็ ถ้าได้ทั้งสองบัตรขอสองบัตรเลย นะครับต้องเป็นสี่เลนทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราแก้ไขจุดที่ปู่ย่าตายายพี่น้องเรามีความคิดที่หลากหลายมากๆเลยครับแต่ถ้าพรรคอื่นที่เราเลือกไป เขามาเป็นเขาจะมองเห็นบุรีรัมย์เราไหมล่ะ เบอร์ห้า เบอร์ห้า บัตรสินรุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์ รุ่ง
ฉันภูมิใจทำภูมิใจไทยภูมิใจที่ได้ทำดังคำพูดทำพูดแล้วก็ทำได้
นะครับที่จะถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่พี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวละหารทรายน้องที่ยืนอยู่ตามอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นขวามือซ้ายมือผมนะครับเอาฝั่งนี้ก็เยอะนะฮะเรียนเชิญร่วมหนึ่งชั่วโมงด้วยกันหากท่านยืนรอฟังนะครับอากาศมันก็ร้อนเดี๋ยวเราจะไม่มีสมาธิในการฟังนะหลายตัวนะประมาณร้อยกว่าตัวด้วยกันเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องที่มาถึงแล้วไม่ต้องรอไม่ต้องยืนอยู่ครับ ทำอะไรบ้าง ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนเป็นผู้แทนเมื่อพี่น้องประชาชนทราบดีหลายท่านที่อยู่บ้านกรวดท่านมีญาติฝั่งนู้นสอบถามท่านทราบดี
ครับ รุ่งโรจน์ ทองศรีเบอร์ห้านะครับบัตรสีม่วงพูดจริงทำจริงคบง่ายใช้กล้องมีเวลาเกาะติดพื้นที่ มีผลงานครับวันนี้ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องบ้านกรวดห้าตำบล ดีมากๆล้นหลาม บ้านกรวดเคยเป็นเขตผมเมื่อสิบปีที่แล้วแต่สมัยที่แล้วไม่มีไม่ไม่มีบ้านกรวดวันนี้ผมได้กลับมาคืนสู่บ้านสู่พี่น้องบ้านกรวดเรียนยืนยันการทำงานทำเต็มที่เกาะติดพื้นที่ทำยังไงให้บ้านเราดีพัฒนาทำยังไงให้จุดผ่อนปรนยกฐานะเป็นด่านถาวรมีถนนที่เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องและที่สำคัญในเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรและรายได้ให้กับพี่น้องเราครับ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไอการต่อสู้นะครับเอ่อผมจะไม่มองพรรคอื่นเลยมันเป็นการที่เราต่อสู้กับตัวเองครับต่อสู้เพื่อให้รับความไว้วางใจจากพี่น้องผมเชื่อมั่นว่าการทำงานที่เราทำงานมาตลอด อยู่ในใจพี่น้องพี่น้องจะให้โอกาสต่อเนื่องในการทำงานต่อครับ ครับเขตเลือกตั้งที่เก้านะครับซึ่งมีสี่อำเภอนะครับบ้านกรวดละหานทรายโนนดินแดงเฉลิมพระเกียรติเรามีของดีเรามีพื้นที่นะครับที่ดีมากๆนะครับมีทั้งจุดผ่อนปรนมีทั้งเขาพนมรุ้ง มีทั้งด่านถาวรนะครับเราจะเดินหน้าเราจะร่วมกันเราจะโตไปพร้อมกันทำยังไงให้พี่น้องบ้านเรามีความสุขและมีรายได้ที่ดีครับเบอร์ห้าครับ ครับเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า